สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ Global Vibes with ตาคั่งคุยข้างทุ่ง ที่จะพาคุณไปเจาะลึกประเด็นร้อนทั่วโลกแบบสนุกและตื่นเต้น วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่กำลังเป็นที่ถกเถียงในสหราชอาณาจักร นั่นคือตลาดงานที่พังทลาย หรือ U K Job Market is broken ถ้าคุณกำลังวางแผนไปทำงานที่อังกฤษ หรือแค่สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเราจะพาคุณไปสำรวจสาเหตุและผลกระทบแบบจัดเต็ม หนึ่ง. ตลาดแรงงานหดตัวลง ตัวเลขที่บอกความจริง เริ่มต้นด้วยภาพรวมที่ไม่น่าชื่นใจ จากข้อมูลล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า ตลาดแรงงานในสหราชอาณาจักรกำลังเผชิญกับภาวะเย็นตัวอย่างหนัก จำนวนคนที่อยู่ในระบบเงินเดือน ลดลงถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน คนในเดือนมีนาคม และตำแหน่งงานว่างก็ลดลงเหลือ เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่งในช่วงกุมภาพันธ์ถึงเมษายน สองพันยี่สิบห้า ลดลง สี่หมื่นสองพัน ตำแหน่งจากไตรมาสก่อนหน้า อัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ในช่วงมกราคมถึงมีนาคม และมีคนถึง สิบเอ็ด ล้านคนในวัยทำงาน อายุ สิบหกถึงหกสิบสี่ ปี ที่ไม่ได้อยู่ในตลาดแรงงาน โดย เก้าจุดสี่ ล้านคนถูกจัดว่า economically inactive หรือไม่ได้มองหางานเลย สถานการณ์นี้มันชัดเจนมากว่า ตลาดงานกำลังอยู่ในช่วงขาลง สอง. นโยบายรัฐบาล ภาษีและค่าแรงที่เพิ่มขึ้น หนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ตลาดงานพัง คือการเปลี่ยนแปลงนโยบายของรัฐบาล ในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า รัฐบาลได้เพิ่มอัตราการจ่ายภาษีประกันสังคมของนายจ้าง และปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อต้นทุนของธุรกิจ บริษัทหลายแห่งเลือกที่จะชะลอการจ้างงาน หรือลดจำนวนพนักงานเพื่อประหยัดงบ ซาร่าโคลสจาก Hargreaves Lansdown ถึงกับบอกว่า การหยุดจ้างงานเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับธุรกิจ เมื่อต้องการชะลอทุกอย่าง ผลกระทบนี้ชัดเจนในภาคส่วนที่พึ่งพาแรงงาน เช่น การดูแลสุขภาพ โรงแรม และค้าปลีก ที่เห็นการลดลงของตำแหน่งถาวรอย่างมาก สาม. การแข่งขันที่สูงและความคาดหวังที่เปลี่ยนไป ตลาดแรงงานในสหราชอาณาจักรตอนนี้กลายเป็นตลาดของนายจ้างไปแล้ว มีผู้สมัครงานมากกว่า สอง คนต่อหนึ่งตำแหน่งงาน ทำให้การแข่งขันสูงสุดในรอบ สาม ปี ผู้หางานอย่างเดวิด ฮอกสตัน คาร์เตอร์ วัย สี่สิบหก ปีจากลีดส์บอกว่า ตลาดงานตอนนี้น่ากลัวสุดๆ การแข่งขันสูงมาก ตำแหน่งดีๆ ที่เหมาะกับทักษะของผมแทบไม่มี และนายจ้างก็คาดหวังสูงเกินไป ไม่เพียงแต่นั้น นายจ้างยังต้องการคนที่มีประสบการณ์ตรงในอุตสาหกรรม แม้แต่ตำแหน่งระดับเริ่มต้นก็ยังต้องการประสบการณ์ หนึ่งถึงสอง ปี ซึ่งทำให้บัณฑิตใหม่และคนที่ต้องการเปลี่ยนสายงานเจอกับความยากลำบากแบบสุดๆ สี่. ปัญหาโครงสร้างความเจ็บป่วยและการเกษียณก่อนกำเนิด อีกหนึ่งปัจจัยที่ซ้ำเติมสถานการณ์คือปัญหาโครงสร้างของตลาดแรงงาน มีคนวัยทำงานกว่า สามจุดห้า ล้านคน ที่อายุเกิน ห้าสิบ ปีออกจากตลาดแรงงาน เพราะปัญหาสุขภาพและการเกษียณก่อนกำเนิด โดยเฉพาะหลังโควิด สิบเก้า คนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ไม่ต้องการกลับมาทำงานอีก ประกอบกับปัญหาการขาดแคลนแรงงานหลัง Brexit ที่ทำให้แรงงานจากยุโรปตะวันออกลดลง และถึงแม้จะมีแรงงานจากตะวันออกกลางและเอเชียใต้เข้ามาแทน แต่ก็มักจะไปอยู่ในงานกิก ซึ่งไม่ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะ ห้า. เทคโนโลยีและ เอ ไอ ตัวแปรที่เปลี่ยนเกม และอย่าลืมเรื่องเทคโนโลยี เอ ไอ และระบบอัตโนมัติกำลังเข้ามาแทนที่งานในหลายอุตสาหกรรม Owen Winn นักออกแบบกราฟิกจากสลูบอกว่า งานที่ผมเคยทำในตำแหน่งอาวุโส ตอนนี้ถูก เอ ไอ แย่งไปแล้ว อุตสาหกรรมอย่างการตลาด ไอ ที และคิดครีเอทีฟได้รับผลกระทบหนัก เพราะบริษัทหันไปใช้เทคโนโลยีเพื่อลดต้นทุน แทนที่จะจ้างคนเพิ่ม ผลกระทบ อนาคตของแรงงานในสหราชอาณาจักรจะเป็นอย่างไร สถานการณ์นี้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง คนหางานรู้สึกสิ้นหวัง บัณฑิตใหม่ต้องยอมทำงานที่ไม่ตรงกับวุฒิการศึกษา เช่น งานในร้านค้าปลีก หรือร้านอาหาร ซึ่งจ่ายค่าแรงขั้นต่ำเท่านั้น ในขณะที่ธุรกิจก็เผชิญกับความไม่แน่นอน ไม่กล้าขยายการจ้างงานเพราะต้นทุนที่สูงขึ้น และภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ รัฐบาลเองก็เก็บภาษีได้น้อยลง ส่งผลกระทบต่อบริการสาธารณะอย่าง เอ็น เอช เอส และยิ่งทำให้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานทวีความรุนแรง ทางออกที่เป็นไปได้ ถึงสถานการณ์จะดูมืดมน ก็ยังมีความหวัง รัฐบาลกำลังผลักดันนโยบายอย่าง Youth Guarantee เพื่อช่วยคนอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ปี เข้าถึงการฝึกอบรมและโอกาสงาน รวมถึงเพิ่มงบประมาณในบางพื้นที่ เพื่อแก้ปัญหาการออกจากงานเพราะสุขภาพ แต่คำถามคือ นโยบายเหล่านี้จะเพียงพอหรือเปล่า และในเมื่อ เอ ไอ และเทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยนเกม เราจะปรับตัวยังไงให้ทัน สรุป ตลาดงานที่ท้าทายแต่ไม่สิ้นหวัง ตลาดงานในสหราชอาณาจักรตอนนี้อยู่ในภาวะที่ท้าทายสุดๆ จากนโยบายภาษีที่เพิ่มต้นทุนธุรกิจ ความคาดหวังที่สูงของนายจ้าง ปัญหาโครงสร้างอย่างการเกษียณก่อนกำเนิด และการเข้ามาของ เอ ไอ แต่ถึงอย่างนั้นด้วยการปรับตัวและนโยบายที่เหมาะสม ยังมีความหวังที่จะพลิกสถานการณ์ได้ คุณคิดว่าอนาคตของตลาดงานในสหราชอาณาจักรจะเป็นยังไง มาคุยกันต่อในคอมเมนต์ได้เลย อย่าลืมกดติดตาม Global Vibes with ตาคั่งคุยข้างทุ่ง เพื่อไม่พลาดประเด็นร้อนจากทั่วโลก ครั้งหน้าเราจะพาไปสำรวจอะไร รอติดตามได้เลย สวัสดีค่ะ